เหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยที่มีการบันทึกไว้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คือวันแห่งความวิกฤตและสูญเสียมากที่สุดของชาวไทย จากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิถล่มทางภาคใต้ที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าพัน คน และสูญหายอีกจำนวนมาก ผู้คนอีกนับแสนไร้ซึ่งที่อยู่อาศัย วันนี้ทางเราช่อง Movie for You จะพาทุกคนไปย้อนดูเหตุการณ์อันน่าเศร้าสลดใจในครั้งนั้น กับหนังเรื่อง The Impossible หรือในชื่อไทย สองพันสี่ สึนามิ ภูเก็ต โดยเล่าเรื่องจากเหตุการณ์จริงของครอบครัวชาวอังกฤษครอบครัวหนึ่ง ที่ใช้เวลาพักผ่อนหย่อนใจที่เขาหลักจังหวัดพังงา และได้เจอเข้ากับเหตุการณ์ในครั้งนั้น พวกเขารอดมาได้ยังไง และต้องสังเวยสมาชิกครอบครัวไปกี่ชีวิต เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามารุ้นเอาใจช่วยพวกเขาไปพร้อมๆกัน หนังเปิดฉากมาที่ครอบครัวของเฮนรี่กับมาเรีย พร้อมกับลูกชายอีกสามคนได้แก่ลูคัส ลูกคนโต โทมัส ลูกคนกลาง อายุเจ็ดขวบ และไซมอน ลูกคนเล็กที่มีอายุเพียงห้าขวบเท่านั้น พวกเขาได้ลงเครื่องที่สนามบินภูเก็ต ก่อนจะออกไปพักผ่อนหาความสงบ และความงามของท้องทะเลอันดามันบริเวณเขาหลัก อำเภอตะกั่วป่า นับเป็นวันเวลาที่แสนพิเศษของครอบครัวจากเมืองผู้ดี แต่แล้วทุกคนก็ต้องประสบกับชะตากรรมที่ไม่มีใครคาดคิด และต้องจดจำไปตลอดชีวิต ขณะที่เฮนรี่กำลังเล่นน้ำในสระกับลูกชายคนกลางกับคนเล็ก มาเรียนอนอ่านหนังสืออยู่ริมสระอย่างสบายใจ ส่วนลูคัส ลูกคนโตกำลังเดินไปเก็บลูกบอล รวมทั้งนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่พักผ่อนหย่อนใจกันอย่างมีความสุขนั้น ความผิดปกติบางอย่างก็เริ่มส่งสัญญาณ เมื่อฝูงนกเริ่มบินหนี เสียงดังหึมๆน่าประหลาดแว่วมาจากไกล และไม่ทันถึงนาที ต้นมะพร้าวที่โผล่ยอดเห็นอยู่ลิบๆก็ทยอยล้มไปทีละต้นสองต้น จนนักท่องเที่ยวแต่ละคนไม่อาจทันตั้งตัว แต่เฮนรี่ไหวตัวทัน เขารีบคว้าลูกชายของเขาทั้งสองคนไว้ในอ้อมแขน พลางตะโกนบอกลูกชายคนโตให้วิ่งหนี ส่วนมาเรียนั้นยังไม่ทันเอ่ยเอื้อนวลีใดๆด้วยซ้ำ คลื่นยักษ์ก็ถาโถมเข้าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในเสี้ยววินาที กวาดเอาผู้คนและทรัพย์สินข้าวของต่างๆพังราบหายวับไปในพริบตา หนังตัดภาพมาที่มาเรียลอยตัวขึ้นอยู่บนผืนน้ำ ประคองร่างไหลไปกับกระแสคลื่นสีโคลน เธอได้ยินเสียงลูคัสตะโกนอยู่ไม่ไกล และด้วยความเป็นแม่ เธอรีบกระโจนจากที่ยึดเกาะเพื่อไปหาลูก แต่กระแสน้ำอันรุนแรงและเกลี้ยกล่อมก็พัดเธอไปชนกับกิ่งไม้แหลม จนหน้าอกของเธอได้รับบาดเจ็บ แต่เธอก็ยังพยายามที่จะไปหาลูคัส แต่แล้วกระแสน้ำก็ได้พาแม่ลูกลอยห่างจากกันไปอีก และแล้วคลื่นลูกที่สองก็ซัดมาหาพวกเขาอีกครั้ง ฝั่งมาเรีย เธอรีบตะโกนบอกให้ลูคัสดำลงไป แต่คลื่นก็ซัดซากปรักหักพังชนกับร่างของพวกเขาอย่างจัง ส่งผลให้มาเรียบาดเจ็บหนัก สองแม่ลูกตะโกนหากันอย่างสุดเสียง พยายามไขว่คว้าหาที่เหนี่ยวรั้ง เพื่อไม่ให้โดนพลังแห่งธรรมชาติพัดพาไป กระทั่งสุดท้ายทั้งคู่ก็ประคองตัวว่ายมาเจอกันจนได้ท่ามกลางเสียงกรีดร้องและนาทีชีวิตของคนอื่นๆที่ต่างอยู่ในสภาพวิกฤตพอกันเมื่อพลังแห่งธรรมชาติหยุดลงสองแม่ลูกพากันเดินไปตามผืนน้ำสีโคลนและซากปรักหักพังด้วยสภาพสะบักสะบอมและร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลพร้อมกับจิตใจที่หวาดผวาและเมื่อทั้งสองเดินไปเรื่อยๆระดับน้ำก็ลดลงฝั่งลูคัสที่เดินตามหลังแม่ของเขาเขากลับได้เห็นแผลเวอะหวะที่น่องของแม่ของเขาและเขาก็ไม่อาจทนเห็นแม่ของเขาในสภาพนั้นได้มาเรียจึงให้ลูคัสเดินนำหน้าไปผ่านไปสักพักทั้งสองก็เห็นต้นไม้ใหญ่ลูคัสจึงบอกให้รีบไปอยู่บนต้นไม้เพราะไม่มีใครรู้ว่าคลื่นนั้นจะซัดมาอีกเมื่อไหร่ฝั่งมาเรียนั้นเธอเป็นหมอและเธอก็นำใบไม้มารองแผลที่น่องของเธอและใช้เถาวัลย์เล็กๆทำเป็นเชือกมัดไว้และพากันมุ่งหน้าไปยังต้นไม้ต้นนั้นแต่แล้วทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องแว่วมาจากที่ไหนสักแห่งมาเรียนั้นบาดเจ็บเกินกว่าที่จะพยุงตัวเองไปตามหาเสียงนั้นเธอบอกให้ลูกชายรีบไปตามหาและช่วยเหลือเด็กคนนั้นเพราะเธอคิดว่าอาจจะเป็นโทมัสหรือไซมอนก็ได้นาทีแรกลูคัสก็ปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งเขามองด้วยสภาพความเป็นจริงว่าพ่อและน้องชายอีกสองคนเขานั้นไม่น่ารอดชีวิตตอนนี้เขาเหลือเพียงแค่แม่เท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนแต่สุดท้ายมาเรียก็ยืนกรานว่าต้องไปช่วยให้ได้ลูคัสจึงเดินไปจนถึงต้นตอของเสียงก็พบกับเด็กชายวัยสี่ห้าขวบคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแดเนียลติดอยู่ในกอหญ้าเขาจึงอุ้มขึ้นมาแล้วกลับไปหาแม่ของเขาจากนั้นทุกคนก็เร่งเดินทางไปยังต้นไม้ใหญ่เพื่อปีนขึ้นไปหลบภัยเพราะนาทีนั้นไม่มีใครรับประกันถึงชะตากรรมในอนาคตได้ทั้งสามปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ตอนนี้มาเรียนั้นบาดเจ็บหนักทางฝั่งของแดเนียลด้วยความเป็นเด็กเมื่อเขาเห็นมาเรียบาดเจ็บเขาก็เข้ามาปลอบมาเรียด้วยความนุ่มนวลถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้จะเลวร้ายขนาดไหนแต่มาเรียกับลูคัสก็ยิ้มได้เมื่อได้เห็นการกระทำของแดเนียลผ่านไปหลายชั่วโมงก็มีชาวบ้านคนไทยในพื้นที่สองคนออกมาสำรวจความเสียหายลูคัสจึงรีบตะโกนขอความช่วยเหลือชาวบ้านคนหนึ่งอุ้มแดเนียลออกไปส่วนอีกคนจะอุ้มมาเรียไปก็ไม่ไหวเขาจึงลากเธอไถลไปกับโคลนส่วนลูคัสนั้นก็มีหน้าที่ย้ายสิ่งกีดขวางเพื่อเปิดทางให้ชายคนนั้นลากมาเรียออกไปทางฝั่งของมาเรียนั้นก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจากแผลที่น่องที่ไถลไปกับโคลนจนในที่สุดก็มีคนมาช่วยพาพวกเขาไปยังหมู่บ้านและได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมชนที่ใกล้ที่สุดก่อนที่ชาวบ้านกำลังจะพามาเรียกับลูคัสไปมาเรียได้บอกกับลูคัสว่าห้ามทิ้งเดเนียลเด็ดขาดพวกเขาต้องพาเดเนียลไปด้วยแต่ตอนนี้ลูคัสก็ไม่รู้ว่าเดเนียลนั้นอยู่ที่ไหนชาวบ้านจึงรีบขับรถออกไปตอนนี้สองข้างทางมีแต่คนเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงโรงพยาบาลที่แออัดไปด้วยผู้บาดเจ็บเต็มไปด้วยสภาพที่ยากเกินจะบรรยายในความเจ็บปวดสูญเสียฝั่งลูคัสนั้นก็เฝ้าแม่ของเขาอย่างไม่ห่างเมื่อมาเรียได้รับการรักษาเบื้องต้นและรอการผ่าตัดในขั้นตอนต่อไป เธอก็ได้บอกลูคัสให้ไปช่วยเหลือคนอื่นๆ ลูคัสก็ตอบไปว่าเขาจะช่วยอะไรใครได้ แต่มาเรียก็บอกให้ลูคัสไปถามคนอื่นๆว่ามีอะไรที่เขาพอจะช่วยได้บ้าง คราวนี้เด็กชายได้ปฏิบัติตามคำสั่งของแม่อย่างว่าง่าย เขาเดินไปตามเตียงผู้ป่วย และสอบถามถึงความต้องการ จนกระทั่งเขาก็ได้งานใหม่ คือการตามหาพ่อแม่ลูกที่พลัดพรากจากกัน ลูคัสได้จดชื่อเอาไว้ และตะโกนเรียกหาทั่วโรงพยาบาล จนทำให้พ่อลูกชาวสวีเดนคู่หนึ่งได้พบกัน และก็มีอีกหลาย ๆ ครอบครัวที่ลูคัสช่วยให้พวกเขาได้เจอกัน และเขาก็วิ่งกลับมาหาแม่อย่างภาคภูมิใจ แต่แล้วเมื่อเขามาถึงกลับเหลือแค่เตียงอันว่างเปล่า เขารีบตะโกนหาแม่ไปทั่ว จนในที่สุดก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือ และพาลูคัสไปไว้รวมกับเด็กๆคนอื่นๆ ที่ยังตามหาพ่อแม่ไม่เจอ เธอนำแฟ้มของมาเรียไปสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ โดยวางแฟ้มของเธอเอาไว้กับลูคัส ตอนนี้ลูคัสแอบเปิดแฟ้มดู ซึ่งเป็นแฟ้มรายชื่อของคนที่เสียชีวิต เขาได้เปิดไปเจอกับรูปรูปหนึ่งที่ละม้ายคล้ายกับแม่ของเขา แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะดูรายละเอียด เขาได้แต่นั่งตัวสั่นและร้องไห้ ตอนนี้เขาเหลือตัวคนเดียวแล้ว และก็ทำอะไรไม่ถูก เหตุการณ์และบรรยากาศอันน่าสลดในโรงพยาบาลดำเนินไปเรื่อยๆ และภาพก็ตัดมาที่ใครคนหนึ่งที่กำลังเดินลุยโคลนหาบางอย่างอยู่ ซึ่งคนคนนั้นก็คือเฮนรี่นั่นเอง และเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอันตรายร้ายแรงอะไร แต่ทว่าด้วยหัวใจความเป็นพ่อที่ไม่สิ้นหวัง เขาเดินไปตามซากระเกะระกะ และโคลนสกปรก เพื่อตามหาภรรยาและลูคัส ในตอนนั้นเขาได้เจอกับลูกบอลที่ลูคัสเล่นก่อนที่จะเกิดเรื่อง เขารีบตะโกนหาอย่างสุดเสียง แต่ก็ไร้วี่แวว และเขาก็ได้กลับไปยังที่รีสอร์ทและเราก็ได้รู้ว่าที่รีสอร์ทนั้นยังมีคนอื่นๆอีก และโทมัสกับไซมอนก็อยู่ที่นั่นด้วย คือเฮนรี่นั้นได้นำลูกทั้งสองของเขามาไว้บนดาดฟ้ากับคนอื่นๆที่นี่ ส่วนตัวเขานั้นก็ออกไปตามหามาเรียกับลูคัส แม้กระทั่งช่วงกลางคืน เมื่อมีรถมารับทุกคนไปยังพื้นที่ปลอดภัย เขาได้เรียกโทมัสลูกคนกลางที่มีอายุเพียงเจ็ดขวบมาคุย เขาบอกให้โทมัสดูแลน้องให้ดีๆ เพราะตัวเขานั้นจะไม่ไปด้วย เขาจะอยู่ตามหามาเรียกับลูคัสต่อ และเขาก็ฝากลูกชายทั้งสองไปกับครอบครัวอื่น เมื่อลูกๆทั้งสองของเขาขึ้นรถออกไปแล้ว เขาก็เริ่มออกค้นหาอีกครั้ง แต่ด้วยความมืดเขาจึงพลาดตกลงไปตามซากปรักหักพัง จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ เขาจึงพยายามเดินออกมาที่ถนน และก็ได้มาเจอกับรถที่ขับผ่านมา เขาจึงยอมขึ้นรถไปเพื่อไปที่ปลอดภัย เฮนรี่ได้มารวมกับคนอื่นๆที่รอดชีวิตที่ขนส่งแห่งหนึ่ง และพวกเขาก็เริ่มคุยกัน โดยมีชายชาวอเมริกันคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาวก็พูดขึ้นว่าเขามาเที่ยวกับภรรยาและลูกสาวของเขาที่มีอายุเพียงสองขวบ ตอนเกิดเรื่องคาวนอนอยู่บนเตียง เมื่อเขาได้ยินเสียง เขารีบมองไปที่ระเบียง และก็ได้เจอกับคลื่นขนาดยักษ์ม้วนเข้าหาฝั่ง ตอนนั้นเขารีบวิ่งลงมาที่บันได แต่ทว่าน้ำก็เข้ามาถึงที่พักของเขาแล้วเขาจึงรีบวิ่งกลับไปในห้องแต่แล้วเขาก็ได้เจอกับโน้ตที่ภรรยาของเขาเขียนเอาไว้ว่าจะพาลูกไปเดินเล่นที่หาดส่วนเฮนรี่นั้นเขาก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนที่คลื่นมานั้นเขาได้กอดลูกคนกลางกับคนเล็กเอาไว้แต่กระแสน้ำก็ซัดให้แยกจากกันอยู่ดีเมื่อเขาลอยขึ้นมาบนผิวน้ำเขาได้เห็นลูกคนกลางเกาะอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่และเขาก็ได้มาเจอกับลูกคนเล็กอีกทีซึ่งเกาะอยู่บนต้นมะพร้าวแต่ภรรยากับลูกคนโตนั้นเขาตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอคาวจึงถามไปว่าเฮนรี่นั้นได้โทรไปหาคนทางบ้านหรือยังเฮนรี่ก็ตอบไปว่าเขาไม่มีโทรศัพท์คาวจึงได้เอาโทรศัพท์ของเขามาให้เฮนรี่โดยเขาบอกว่าเขากะจะเก็บโทรศัพท์เอาไว้เพราะแบตกำลังจะหมดเผื่อคนทางบ้านเขาจะโทรมาตอนนี้เฮนรี่ซาบซึ้งเป็นอย่างมากเขารีบโทรไปหาพ่อของเขาเลยร้องไห้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปลายสายก็ถามเฮนรี่ว่าทุกคนปลอดภัยดีไหมแต่เขาก็ได้บอกไปว่าเขาหาลูคัสกับมาเรียไม่เจอและก็วางสายไปเพราะเขาไม่อยากคุยนานเพื่อประหยัดแบตเอาไว้แต่คาวก็บอกให้เขาโทรไปใหม่พร้อมกับบอกว่าจะโทรบอกเพียงแค่นี้ไม่ได้เพราะปลายสายนั้นพวกเขาก็เป็นห่วงเรามากและคนอื่นๆที่อยู่ที่ตรงนั้นก็บอกให้เฮนรี่โทรไปใหม่เช่นกันเขาก็ได้โทรไปและได้บอกกับพ่อของเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงยังไงเขาก็จะตามหาลูคัสกับมาเรียให้เจอจากนั้นคาวก็ขอไปกับเฮนรี่ด้วยเพื่อไปตามหาลูกเมียของเขาเช่นกัน ตัดมาที่โทมัสลูกคนกลางที่อายุเพียงแค่เจ็ดขวบต้องมาดูแลน้องอายุห้าขวบตอนนี้ทั้งสองปลอดภัยแล้วแต่ต้องอยู่โดยปราศจากพ่อแม่เขาให้ไซมอนน้องของเขานอนหนุนตักและเขาก็เป็นคนปัดมดที่ขึ้นตามตัวน้องของเขาออกจากนั้นก็มีหญิงสูงวัยคนหนึ่งมานั่งคุยเป็นเพื่อนโทมัสจึงทำให้คืนที่แสนเจ็บปวดและยาวนานผ่านพ้นไปได้ทางฝั่งของลูคัสตอนนี้เขาเหลือตัวคนเดียวท่ามกลางเด็กมากมายและแล้วเจ้าหน้าที่คนเดิมก็เรียกเขาออกไปหาเจ้าหน้าที่อีกคนพร้อมกับบอกว่าในแฟ้มของเธอนั้นระบุว่ามาเรียแม่ของลูคัสนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วและเจ้าหน้าที่คนนั้นก็นำสิ่งของที่ติดตัวผู้เสียชีวิตมาให้ลูคัสดูว่าเป็นของแม่ของเขาไหมส่วนลูคัสนั้นก็หยิบขึ้นมาดูอย่างตื่นตระหนกและเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือของแม่ของเขาไหมเพราะเขาไม่คุ้นเลยจากนั้นพวกเขาจึงพาลูคัสไปที่โรงพยาบาลและแล้วลูคัสก็ได้เจอกับแม่ของเขาที่นอนหมดแรงอยู่บนเตียงหลังจากการผ่าตัดซึ่งแฟ้มของมาเรียนั้นได้สลับกับหญิงคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองเพราะงั้นเจ้าหน้าที่จึงคิดว่ามาเรียนั้นเสียชีวิตแล้วและลูคัสก็ถามถึงอาการของแม่ของเขาว่าเป็นยังไงบ้างเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้ได้ผ่าตัดที่หน้าอกเรียบร้อยแล้วแต่มาเรียนั้นเสียเลือดไปมากจึงไม่สามารถผ่าตัดที่ขาได้ต้องรอดูอาการต่อไปก่อนตอนนี้ลูคัสไม่ยอมห่างจากแม่ไปไหนอีกแล้ว ตัดมาทางฝั่งของเฮนรี่กับคาวทั้งสองได้ออกตามหาครอบครัวของพวกเขาพวกเขาไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บศพหรือโรงพยาบาลต่างๆแต่ก็ไม่พบตอนนี้คาวเริ่มท้อแล้วและก็หันไปถามกับเฮนรี่ว่าจะเอายังไงต่อดีเฮนรี่จึงบอกว่าเขาต้องไปที่โรงพยาบาลตะกั่วป่าซึ่งมันเป็นโรงพยาบาลแห่งสุดท้ายที่พวกเขายังไม่ได้ไปหาและแล้วเฮนรี่ก็เหลือบไปเห็นรถมาขนเด็กๆออกไป เขารีบไปถามคนที่เขาฝากลูกๆเอาไว้ว่าพวกนั้นจะพาลูกๆของเขาไปไหนแต่หญิงคนนั้นก็บอกไปว่าเธอไม่รู้เธอขอไปด้วยแล้วแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้เธอไปด้วยตอนนี้เฮนรี่ไม่รู้จะทำยังไงต่อเขากับคาวจึงได้เดินหน้าหารถเพื่อที่จะไปยังโรงพยาบาลตะกั่วป่าต่อไป ตัดมาทางฝั่งของลูคัสตอนนี้เขานั่งเฝ้าแม่ของเขาอยู่และแล้วเขาก็ได้เจอกับแดเนียลเด็กที่เขาเคยช่วยเอาไว้เมื่อเขาเห็นเขาก็รีบวิ่งไปดูทันทีและแล้วเขาก็ได้เห็นเด็กคนนั้นอยู่กับชายคนหนึ่งซึ่งลูคัสก็รู้ได้ทันทีว่าแดเนียลนั้นได้เจอกับครอบครัวของเขาแล้วส่วนแดเนียลนั้นเขาก็ยิ้มให้กับลูคัสตอนนี้ลูคัสรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมากเขาได้กลับมาหาแม่ของเขาและกำลังจะบอกเรื่องแดเนียลแต่มาเรียก็ถามลูคัสไปว่าขาของเธอนั้นตอนนี้เป็นสีอะไรกลายเป็นสีดำหรือไม่ซึ่งมาเรียนั้นเธอเป็นหมอเธอได้บอกกับลูคัสว่าหากขาของเธอยังเป็นสีแดงอยู่ก็ยังไม่เป็นไรเมื่อลูคัสเปิดดูเขาก็บอกไปว่ายังเป็นสีแดงอยู่และบอกกับแม่ของเขาไปว่าสบายใจได้หลังจากที่แม่ของเขาหลับเขารีบไปหาเจ้าหน้าที่ให้ช่วยแม่ของเขาทันทีเพราะขาของมาเรียนั้นเริ่มแย่แล้วฝั่งเจ้าหน้าที่ก็บอกไปว่าพวกเขาจะทำการผ่าตัดอีกครั้งในวันนี้ตอนนี้มาเรียนั้นกระหายน้ำลูคัสจึงออกไปหาน้ำเพื่อที่จะเอามาให้แม่ของเขาส่วนเฮนรี่กับคาวก็มาถึงที่โรงพยาบาลตะกั่วป่าเฮนรี่ได้เริ่มตามหามาเรียกับลูคัสเขาเดินหาจนทั่วโรงพยาบาลแต่ก็ไม่พบเขาจึงเดินออกไปจากโรงพยาบาลอย่างสิ้นหวังแต่แล้วลูคัสที่กำลังต่อคิวเพื่อเอาน้ำดื่มเขาก็ได้เห็นเฮนรี่พ่อของเขาที่กำลังเดินออกจากโรงพยาบาลไปเขารีบวิ่งลงมาจากชั้นสองออกมาที่หน้าโรงพยาบาลเพื่อตามหาพ่อของเขาแต่ก็ไม่เจอเขาจึงได้ตะโกนหาพ่อของเขาและแล้วโทมัสกับไซมอนที่นั่งรถมาจอดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลก็เห็นลูคัสทั้งสองรีบตะโกนชื่อลูคัสและวิ่งเข้ากอดทันทีขอบอกเลยว่าฉากนี้ซึ้งมากๆที่สามพี่น้องได้กลับมาเจอกันหลังเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นทั้งสามร้องไห้กอดกันอย่างเหนียวแน่นแสดงให้เห็นถึงความรักที่ทั้งสามมีต่อกันจากนั้นพ่อของทั้งสามก็มาเห็นพวกเขาตอนนี้ทั้งสี่คนพ่อลูกอยู่กันครบแล้วลูคัสจึงบอกกับทุกคนว่าแม่ของพวกเขาก็อยู่ที่นี่ด้วยแต่อาการของเธอนั้นไม่ดีนักจากนั้นลูคัสจึงได้นำทุกคนไปหามาเรียตอนนี้มาเรียนั้นเริ่มไม่ไหวแล้วเธอจึงเริ่มสั่งเสียทุกคนทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ก็มานำตัวเธอไปผ่าตัดอีกครั้งผ่านไปหลายชั่วโมงจนมืดการผ่าตัดก็ยังไม่เสร็จตอนนี้ทุกคนนั่งรออยู่ด้านนอกด้วยความกังวลลูคัสนั้นก็บอกกับพ่อของเขาไปว่าเขายังมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกแม่ของเขามากๆซึ่งเขากลัวจะไม่มีโอกาสได้บอกนั่นเอง ตัดมาในตอนเช้าลูคัสตื่นขึ้นมาก็พบพ่อของเขาเดินออกมาจากห้องผ่าตัดเขาเริ่มทำใจในสิ่งที่พ่อของเขากำลังจะบอกเขาแต่แล้วพ่อของเขาก็บอกว่าแม่ของลูกปลอดภัยแล้วและเรากำลังจะได้กลับบ้านตอนนี้ลูคัสเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกจากนั้นภาพก็ตัดมาที่สนามบินโดยมีเจ้าหน้าที่ประกันชีวิตของครอบครัวของพวกเขามารอรับและบอกกับทุกคนว่ามาเรียนั้นจะบินไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสิงคโปร์และจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด จากนั้นทุกคนก็พากันขึ้นเครื่องบิน ตอนนี้ลูคัสเขาได้บอกในสิ่งที่เขาอยากจะบอกแม่ของเขามานาน เขาได้พูดกับแม่ของเขาไปว่า เขาได้เจอกับแดเนียลด้วย และดูเหมือนว่าแดเนียลนั้นจะมีความสุขดีกับผู้ชายคนนั้น ซึ่งอาจจะเป็นพ่อของเขา เมื่อมาเรียได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมา พร้อมกับความภาคภูมิใจในตัวของลูคัส ทั้งสองได้กอดกันร้องไห้ ก่อนที่เครื่องบินจะทะยานสู่ท้องฟ้า และหนังก็จบลง เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวแล้วชอบหนังเรื่องนี้มากๆ ที่สื่อให้เห็นถึงจิตใจของมนุษย์ที่มีความเพียรพยายาม ไม่สิ้นหวังจนนาทีสุดท้าย อาจจะเป็นเพราะโชคชะตา ความบังเอิญ หรือผลกรรมดี ที่ทำให้ทั้งครอบครัวรอดมาได้ และได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป